จังหวัดศรีสะเกษนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรักษ์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในกิจกรรมศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียงตามโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกวันอังคารของสัปดาห์ จังหวัดศรีสะเกษได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมของจังหวัดศรีสะเกษให้มีคุณภาพและมาตรฐานโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายซึ่งมีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์และสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษประกอบกับการน้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ได้นำเอาองค์ความรู้ทางวิชาการสมัยใหม่มาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์และพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยให้สอดคล้องกับกระแสความนิยมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ผ่านการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกการส่งเสริมการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติลดการใช้สารเคมีเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยบนพื้นฐานการพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการพระราชทานแบบลายผ้าพระราชทานให้แก่กลุ่มทอผ้าและเยาวชนคนรุ่นใหม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายรวมถึงงานหัตถกรรมของจังหวัดศรีสะเกษได้รับการพัฒนาต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มทอผ้าและประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสที่ดีของชีวิตอย่างยั่งยืน ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองรวมทั้งการใช้วัสดุจากธรรมชาติซึ่งภายในกิจกรรมได้มีการจัดจำหน่ายสินค้าอาหารและโอท็อปจากกลุ่มผู้ประกอบการประกอบไปด้วยกลุ่มผู้ผลิตผ้าแสวผ้าทอมือผ้าพื้นเมืองอาหารพื้นถิ่นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นและผลิตภัณฑ์กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการใช้จ่ายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำเสริมสร้างความเข้มแข็งและเจริญเติบโตของเศรษฐกิจฐานราก จากนั้นได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปโดยได้รับความเมตตาจากพระครู สุตวรารังการ เจ้าอาวาสวัดศรีมิ่งเมือง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมการปรารภธรรมให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธี นอกจากจะเป็นการร่วมทำบุญแล้วยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและการสงเคราะห์ เพราะสิ่งของพระคุณเจ้าจะแบ่งมอบให้จังหวัดนำไปสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสตามหมู่บ้านทั้งจังหวัดด้วย ในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบใบประกาศแก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกการแต่งกายด้วยผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองสวยงาม การใช้วัสดุทำจากธรรมชาติที่สวยงาม รวมทั้งการแต่งกายสวยงามประเภททีมประจำวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วย นางอรุณีปัทมามานผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม ดาบตำรวจหญิงเพ็ญจรัสสายสมบัติ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกันทรารมเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกใช้วัสดุทำจากธรรมชาติที่สวยงาม และสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษเป็นทีมที่ได้รับการคัดเลือกการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงามประเภททีม โดยวันอังคารนี้บรรเลงดนตรีไทยประกอบโดยวงดนตรีไทยจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน